สวัสดีค่ะ แอริกะนะคะ วันนี้แอริกะจะมาสอนทำเมนูเต้าหู้เย็นนี่ ตามคำเรียกร้อง เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยขอเข้ามาให้แอริกะทำเต้าหู้เย็นให้ดูนี่ วันนี้ก็เลยทำเต้าหู้เย็นนะคะ เป็นรสช็อกโกแลตนี่ เป็นเมนูง่ายๆ ง่ายมากๆที่ใครก็ทำได้นี่ ออกมาสวยสดใสหรรษาอลังการดาวล้านดวงขนาดนี้อ่าถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้มีอะไรกันบ้าง อย่างแรก นมรสช็อกโกแลต ผงวุ้นตานางกวัก นมข้นหวานค่ะ ส่วนอุปกรณ์ที่เราจะใช้ตกแต่งหลังจากที่เราทำเต้าหู้เสร็จแล้วเนี่ย มี Honey Star Oreo วิปปิ้งครีม นมรสหวานค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำไงงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะมาเปิดเตากันก่อนค่ะ ปรับระดับให้เป็นไฟแบบอุ่นนะคะ เราก็จะมาใส่ นมช็อกโกแลตลงไปหมดขวดเลย ส่วนนี้ก็จะง่ายมากๆ ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อ่า ใส่ลงไปเลย เขย่าก่อน ประหยัดใส่หมดทุกหยดเลย จากนั้นเราก็จะมาใส่นมข้นหวานค่ะ สักสองช้อน ทำไมไม่ออก อุ้ยออกมาแล้ว มาแล้ว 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 โอ้โห ถ้าหยดช้าขนาดนี้ เสร็จพรุ่งนี้ตีสอง เรามาลองเปลี่ยนด้านเทกันดูดีกว่า อ่า อันนี้ก็มาเร็วทันใจ ถ้าใครรู้ดีก็จะรู้ว่าช่องนี้เล่นใหญ่แล้วก็ใส่เยอะตลอด ตอนนี้เราก็เริ่มคนนะคะ ให้มันเข้ากัน จากนั้นเราก็จะมาใส่ผงนางกวัก ให้ใส่สองเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา แต่เราก็เอาง่ายๆ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าหนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากับสามช้อนชา แล้วก็กะกะเอา แล้วเราก็คน คนนานมากเลย <laughs> เริ่มจะเมื่อยแล้ว วันนี้เราจะได้กินกันไหมเนี่ยเต้าหู้เย็น ใครทนไม่ไหวก็เต้าหู้นมสดก่อนได้ในเซเว่นยี่สิบบาท ค่ะ ตอนนี้ผงวุ้นของเราก็ละลายเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดเตาแล้วก็เอาหม้อของเราลงจากเตาได้เลยค่ะ นี่ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว เรียบร้อยอยู่ในหม้อ หอมด้วย โอ้โอ้โอ้รู้สึกดี ภูมิใจ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะ เราก็จะเอามากรองกันก่อน ทำไมเราต้องกรอง เพราะว่าเนื้อเต้าหู้ที่เรากรองแล้วเนี่ย มันจะได้ออกมา smooth smooth ลื่นๆ สวยงาม ไม่งั้นมันก็จะเหมือนแบบมีตะปุ่มตะป่ำเหมือนมีอะไรเหมือนแบบเกาะเกาะอยู่ผิว มันก็จะไม่เนียนสวยเนาะ งั้นเรามากรองกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วหรรษามาก หอมด้วยต้องออกมาดีแน่ๆเลยอ่ามีเข้าข้างตัวเองเล็กน้อย ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือเราก็จะต้องตั้งเต้าหู้ของเราทิ้งไว้ให้มันเย็นลงอีกสัก ยี่สิบ นาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยเอาเต้าหู้ของเราเนี่ยไปแช่ไว้ในตู้เย็นอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ยี่สิบ นาที ตอนนี้ชามก็เย็นลงแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเอาไปใส่ในตู้เย็นแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่ใส่ในตู้เย็นไปอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยเรามาดูกันเลยว่าเต้าหู้ของแอริกะจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างโอ้ตื่นเต้นแล้วล่ะสิ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นกันเลย ค่ะ แล้วก็ผ่านไปแล้วนะคะ หนึ่งชั่วโมงนี่เป็นยังไงเต้าหู้ของเรา แข็งแล้ว เอามือจิ้ม นี่แข็งแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ตื่นเต้นที่สุดของวันนี้คือการเอาเต้าหู้ออกมา นี่ ดูเซียนมาก เหมือนทำมาสิบปี ออกไหม ไม่ออก มันไม่ออกสักที <laughs> โอ้ยเรื่องมันเศร้า เย้ โล่งมากนะจุดนี้ นี่เราก็ได้มาแล้ว เต้าหู้เย็น เย้ โอ้โห ดีใจมาก สวยงาม ให้ดูใกล้ๆ เราก็จะมาทำการ บั้งเต้าหู้เย็นของเราเลยค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของแอริกะและครอบครัว อ่าหลังจากที่เราได้เต้าหู้มาแล้วเนี่ยเราก็มาเข้าสู่ขั้นตอนของการตกแต่งจานของเรากันเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเต้าหู้เย็นของแอริกะอ่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะกับการทำเต้าหู้เย็นของแอริกะแต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมวันนี้น้องเค้กไม่มานอนอยู่ข้างหลังเพราะว่าน้องเค้กไม่สบายค่ะก็เป็นอย่างนี้ตามรูปนี้เลย เจ็บป่วยต้องใส่จานบินเป็นแมวจานบินถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เห็นน้องเค้กแล้วอยากจะให้กำลังใจน้องเค้กเนี่ยก็สามารถตามไปให้กำลังใจน้องเค้กได้ทั้งใต้คอมเมนต์ของ YouTube หรือว่าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องเค้กได้ใน Instagram นะคะก็จะมีรูปของน้องเค้กโพสต์อยู่ให้ว่าเดี๋ยวน้องเค้กหายเมื่อไหร่เนี่ยเค้กก็จะกลับมาป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาอยู่ในวิดีโอของแอริกะอีกเหมือนเดิมค่ะไม่หายไปไหนแน่นอนส่วนวันนี้พี่แอริกะต้องไปก่อนแล้วถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะส่วนเมนูหน้าเนี่ยถ้าอยากให้พี่แอริกะเนี่ยทำเมนูไหนเนี่ยก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะแล้วมาเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าบ๊ายบาย ชิมกันเลย น้ำสมัครคนมาช่วยกินนั้นเนี่ยอืม อร่อยมากเลย ไม่อร่อยเนี่ยให้มาบีบคอเค้กเลยนี่รับประกันด้วยชีวิตแมวไม่เอาตัวเองเป็นประกัน อืมเอาเป็นว่าอร่อย เต็มสิบให้สิบนี่ ชมตัวเองมากหรือเปล่าขนมชินจังยังให้ห้าเลยนะ นี่คือชีวิตดีอร่อยมากตาค้างเลย นี่ต้องไปลองทำกันด้วยนะเนี่ยพูดจริงพูดจริงใครจะทำเป็นรสอื่นก็ได้เนาะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมี request อยากให้ทำรสไหนเนี่ยก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะถ้าเกิดว่าแอริกะทำเป็นเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูอ่าในตอนต่อไป